ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาแชร์วิธีการขุดเหรียญ Ethereum POW นะครับ หรือ ETHW นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมพี่ใจ iPitch Studio Channel ครับ Channel เนี้ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับ ที่ไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ย เอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเค วันนี้เนี่ยรู้สึกเสียงเปลี่ยนจมูกไม่ค่อยได้กลิ่นเลยนะ แต่ ATK ยัง negative นะ เข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะ ไอตัว Ethereum เนาะ มันไม่ให้ขุดเรียกว่าตอนนี้เกิดภาวะเหมืองแตกเนาะ แรงกระจัดกระจายไปขุดหลายๆเหรียญเนาะ แล้วก็ไม่คุ้มค่าไฟเนาะ ประกอบกับตัวเรียกว่าราคาเหรียญมัน drop ลงค่อนข้างเยอะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันดูแล้วแบบแย่ไปหมดนะ ทีนี้หลังจากที่มันเปลี่ยนไป เป็นระบบ POS เป็นเวลา 1 อาทิตย์เนาะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มแบบว่าปิ่มค่าไฟแล้วนะครับ ก็คือมีคนหยุดขุดไปเยอะนะ แล้วก็บางคนย้ายเหรียญหานู่นนี่นั่นนะ กระจัดกระจายไปทีนี้เนี่ยเริ่มเข้าสู่สมดุลแล้วกันเนาะ รายได้กับค่าไฟพอดีพอดีกันนะ อ่ะวันนี้เนี่ยก็ไปกดดูนะ มีเหรียญจริงๆมันออกมานานแล้วแหละเนาะ ก็คือ Ethereum POW แล้วกันเนาะ เป็นเหรียญที่เรียกว่าเป็น Ethereum เดิมนั่นแหละเนาะ แต่ว่าไม่ได้รับการพัฒนาแล้วกันเนาะ ก็คือเป็นเหมือนขุดเหรียญเดิมนั่นแหละของ Ethereum เนาะ คนที่ใช้เนี่ยเขาย้ายไป chain ตัว POS หมดแล้วเนาะ ไอตัว chain เดิมเนี่ยก็คือ Ethereum W เนี่ยก็ยังเหลืออยู่แล้วกันเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่ามาลองขุดกันดูแล้วกันเนาะเนี่ยนะ เพื่อนๆลองดูกันที่หน้าจอก่อนนะ โอเค ในหน้าจอนะก็คือเป็นเว็บของ 2miners เนาะ 2miners เนี่ยบอกว่า pool ของเขาเนี่ยก็ไปขุด ETC RVN หรือไม่ก็ Ergo นะครับ 3 เหรียญนี้ก็ได้เนาะ ทีนี้เขาบอกว่า ETHW นี่ blah blah คือเขาเปิดให้ขุดแหละนะ สรุปว่าขุดได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขุดของ 2miners นี่แหละเนาะ ก่อนอื่นนะ ก็ต้องเรียกว่าแนะนำหลายๆด้านก่อนนะ เริ่มต้นนะ ก็ต้องไปหากระเป๋าก่อนนะครับ ไปเช็คใน Coin Market Cap นะครับตัว Ethereum POW นะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาแบบว่าดีดแบบพุ่งๆเลยนะครับ ถ้าดูเป็น overall นะ สตาร์ทเครื่องมาตั้งแต่ 8 เดือน 8 เนาะ มันก็ราคาชะลูดหล่นลงมาเรื่อยๆนะ จาก 120 ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆลองดูนะ ตอน ไปถึงก้นมันนะ เมื่อประมาณช่วง The Merge นั่นแหละเนาะ 15 16 เนี่ยนะ ช่วงนี้นะ 15 16 ช่วงนี้นะ ลูดหล่นลงไปเหลือประมาณ 6 ดอลนะ เหลืออยู่ 5 ดอล เอ้ย 2 ดอลหรือเปล่า ประมาณ 3 2 แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆขึ้นนะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆ เดี๋ยว มาดู time frame day เลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้เนี่ยก็อัปเดตล่าสุดเนี่ยอยู่ประมาณ 12 ดอลลาร์เนาะ คือขึ้นมาเยอะนะ อ่ะ ดูภาพรวมใน 7 วันเนาะ ก็คือในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ เนี่ย 1 ลง 2 3ขึ้น wave 3หรือเปล่า อันนี้นะก็กาวๆ ขึ้น wave 3ของ wave 1หรือเปล่าอันนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า แต่ว่าก็ดูทรงนะผงกหัวขึ้นมานะครับ ทำให้ตัวเรียกว่าใน What to Mine นะเดี๋ยวเข้าไปเช็คใน What to Mine ด้วยแล้วกันเนาะเมื่อวานเนี่ยอัดคลิปไปเนาะ What to Mine ติดลบอยู่นะวันนี้เอาเฮ้ยเมื่อกี้ยังขึ้น number one อยู่นะตอนนี้หล่นลงไปนะ เป็น number ท้ายนะ number ท้าย เรียกว่าพวกกรินเกรินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขึ้นมาแซงนะครับจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกนะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนเนาะพอเห็นราคามัน เฮ้ยเริ่มขึ้นดีเนาะก็อาจจะย้ายแรงไปขุดเนาะทำให้ อันดับของ What to Mine เนาะมัน drop ลงนะครับเพราะว่าแรงขุดเทไปเยอะค่าดิบมันขึ้นอะไรเงี้ยนะครับส่วนแบ่งก็จะน้อยลงนะนี่นะตอนนี้ 30701 ใบนะก็ยังติดลบอยู่นะถ้าเกิดกรณีที่จ่ายค่าไฟอยู่ที่ประมาณหน่วยละ5บาทเนาะ เดี๋ยวลองเอาเป็น TOU ไปขุดดูแล้วกันเนาะ ว่าพอไหวหรือเปล่านะครับ โอเค ถ้าเอา TOU ไปขุดนะครับเนี่ยนะก็ใกล้เคียงนะเรียกว่า ติดเฮ้ยไม่ติดลบแล้วนะนี่นะโอ้เห็นแสงนะครับนี่นะ ยังเหลืออยู่ตั้ง 0.05 ดอลลาร์นะ เดี๋ยวมาคำนวณกันแบบ <laughs> เกาๆนิดนึงนะ อันนี้หักค่าไฟเรียบร้อยนะ 0.05 ดอลลาร์คูณด้วย 37 นะครับใบหนึ่งโอ้โหวันหนึ่ง2บาทเท่านั้นเองนะไม่ถึง2บาทด้วยนะแต่ก็ยังดีนะที่มันยังพอที่จะแบบมีความหวังเล็กๆนะ จริงๆก็พอหวังได้นะถ้าตอนที่มันกลายเป็นขาขึ้นไปแล้วเนาะเหรียญพวกเนี้ยมันน่าจะพอมีโอกาสผมมองว่ากันนะเอาเป็นว่า Ethereum Pow เนาะพอใช้ได้นะครับในวัตถุไมโอเคดีทีนี้เว็บเทรดนะครับเราไปหากระเป๋ามาขุดกันเลยแล้วกันนะครับมาดูตลาดที่มันรองรับนะครับ เดี๋ยวขอ refresh อีกทีนะครับอันนี้ผมดูข้อมูลไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับเรียงตาม volume นี่ OKX นะครับ OKX นี่ volume เยอะสุดนะครับ FTX ก็ volume ประมาณหนึ่งนะครับมีหลายเว็บเลยนะตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเหรียญที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วกันนะExchange เขาก็รองรับนะครับผมว่านะผมจะลองไป gate.io ดีกว่า จริงๆ FTX ก็ได้นะ FTX นี้ผมก็ชอบอยู่นะเพราะว่า FTX เองเนี่ยมันเหมือนมันผูกกับ TradingView ได้นะแล้วก็กดเทรดผ่าน TradingView ได้เลยนะ ตั้งออเดอร์ทำอะไรเงี้ยผ่าน TradingView ได้นะเอาเป็นว่า เดี๋ยววันนี้นะจะใช้ gate.io หน่อย gate.io แล้วกันนะซึ่งจริงๆก็คลิปเก่าๆเนาะผมเคยทำขุดเหรียญอะไรแปลกๆนะ gate.io เนี่ยคือเหรียญเขาเยอะจริงนะครับ เรียบร้อยนะ อันนี้ผมล็อกอินเข้า Account ผมเรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มี Account Gate.io นะ ผมเองก็มี referral link นะ เนี่ยนะ ก็สามารถกดลิงก์นะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค สมัครกันไปได้เลยนะครับ ทีนี้ครับพอเข้าไปใน Gate.io เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพอมี Account เรียบร้อยนะครับ ให้ Verify ตัวตน แล้วก็ตั้ง 2FA เสมอนะครับ เข้าไป ตรง KYC นะครับ KYC ตรงนี้เนาะ มันก็จะเรียกว่าพอ KYC เรียบร้อยเนี่ย เหมือนเขาจะแจกค่าฟรีหรือเงิน something นี่แหละนะ ผมจำไม่ค่อยแม่นแล้วนะครับ เอาเป็นว่าสามารถ KYC กันได้ แล้วก็อย่าลืมตั้ง security นะครับ ตรงนี้นะ เข้าไปตรงนี้นะ รูปคนตรงนี้นะครับ ทั้ง KYC แล้วก็ security verification อันนี้นะครับ ให้ไปเปิด 2FA นะเนี่ยนะ login two step verification นะครับเนี่ยนะ Google Authent นะครับ อย่าลืมไปตั้งกันนะครับ โอเค เข้ามาตรง wallet นะครับ wallet นะครับเพื่อนๆ ทีนี้ กดไปที่Spot account นะครับ ทีนี้นะ มันก็จะมีนี่นะ มุมซ้ายตรงนี้นะ มันก็จะมีเหรียญเยอะแยะเลยนะครับ ให้เพื่อนๆ คลิกตรงรูปแว่นนะครับ ตรงนี้นะ แล้วพิมพ์ คำว่า ETHU ว้ามาแล้วนะครับ ETH Pow นะครับ ทีนี้กดตรงปุ่ม deposit ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ กดเลยปึ้ง มันก็จะ generate ตัวเลขกระเป๋า Ethereum Pow ให้เรานะครับเนี่ยนะระหว่างรออันนี้เนาะเดี๋ยวผม จะ พาไปดูพูที่จะขุดนะเนี่ยนะผมก็ไปเปิดดูแล้วเรียบร้อยนะพูที่เราจะเซ็ตขุดเนี่ย ตัวตอนนี้นะ NetHash อยู่ที่52 terahash นะครับ เยอะนะครับเพื่อนๆลองดูกราฟย่อยนะเนี่ยนะ มันพุ่งขึ้นกระฉูดเลยนะเนี่ย เพิ่ง เรียกว่า ในวันที่ผ่านมาเนี่ย คนแห่เข้ามานะ ค่า diff นี้เริ่มบินขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า เหรียญมันดีดขึ้นเยอะนะ คนก็แห่กันเข้ามานะ pool ที่เป็น main หลักนะก็คือ 2 miner นะครับ ตอนนี้นะ ผมว่าขุด 2 miner นี่แหละนะ จบ อ่ะทีนี้นะ รอเลขกระเป๋า 10 ปิ้ง มาละเรียบร้อยนะ นี่คือเลขกระเป๋า Ethereum Pow นะครับ ของผมจริงๆมันก็ ตัวถ้าใครเคยดูเนี่ย มันก็จะเป็นเลขคล้ายๆกับของ Ethereum นั่นแหละนะครับ กด Copy มาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะ เราได้เลขกระเป๋าเรียบร้อยอ่ะพูที่เราจะขุดนะ 2 miner ผมว่าดูดีสุดนะ เพราะว่าแรงขุดเยอะสุดนะ เอาแบบว่าไม่ต้องลุ้นหวยลุ้นอะไรละนะ มาขุด 2 miner นี่แหละนะครับ จากนั้นเนาะให้เราทำการล็อกอิน HiveOS เข้าไปนะครับ เข้าไปนะ sign in ให้เรียบร้อย HiveOS เองก็ถ้าใครยังไม่มี Account นะ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ไปลอง search ดูนะ HiveOS 2022 นะครับ อย่าลืมใส่ referral code นะ ipitch Studio นะ แจกตังค์นะใน HiveOS ด้วย โอเค ล็อกอินกันเข้าไปนะครับ แล้วก็ อย่าลืมไปตั้ง 2FA เสมอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ คนแฮกเคิร์กกันเยอะนะ เหรียญขุดไม่ค่อยจะได้กันแล้วนะ แถมยังโดนแฮกไปอีกนี้แย่เลยนะครับ อ่ะทีนี้นะ พอเข้ามาเรียบร้อย เพื่อนๆลองดูนะ worker ผมเนี้ยจากเป็นร้อยนะ จะ200เครื่องนะ ปิดไปหลายฟาร์มนะ ครึ่งหนึ่งเลยนะ โอ้โห หนักหน่วงเหลือเกินเนี่ย ยับยับนะครับ อ่ะ ก็ให้เรามาเซตอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ฟาร์มของเราก่อนนะครับ เนี่ยนะ ก็คือเข้าไป login เข้าไปเนาะ แล้วก็ ถ้ามีฟาร์มเดียวเนาะ ก็คลิกที่ฟาร์มเราเลยนะครับ เข้าไปปุ๊บ ให้เราไป สร้าง wallet ก่อนนะครับ เนี่ยนะ อยู่ตรงนี้นะครับคำว่า wallet นะ ถ้าในมือถือนะครับ ก็ เข้าฟาร์มไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีเป็นแถบอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิดนะ หรือไม่ก็กด create นะ มันจะมีให้สร้างกระเป๋าขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ add wallet ตรงนี้นะ จิ้มไปเลยนะ เดี๋ยวลองคีย์ดูนะ ETHW มาแล้วนะครับ เนี่ยนะ เพื่อนๆ ETHW เรียบร้อย address นะ เพื่อนๆ copy อันเมื่อกี้มานะครับ เข้าไปใน gate.io นะ copy มาวางได้เลยนะครับ ทีนี้ name นะ ผมก็ตั้งว่า gate.io ETHW อ่ะ เรียบร้อย fetch balance ด้วย อ่ะ กด create เลย จบ นี่คือ add กระเป๋าเข้าไปเนาะ หลังจากนั้นไปที่ flight sheet นะเพื่อน แล้วก็ กดที่ coin นะครับ เลือก ETHW นะครับ เนี่ยนะ พิมพ์ก็ได้นะครับ หรือจะเลือกเอาก็ได้นะ แล้วก็ wallet นะครับ เราสร้างไปเมื่อกี้นี้เองเนาะ ผู้เลือกเป็น 2 miner นะครับ อ่ะ ETHW นี่นะ 2 miner มีของ EU อ่ะ เราติ๊กไปเลยนะครับ แล้วกด apply ไปนะครับ miner นะครับ ก็เอา T-Rex miner แล้วกันนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวนะ องค์ประกอบน่าจะครบหมดแล้วนะครับ ก็กด create flight sheet ไปเลย ตึง โอ้โห เยอะจัดนะ ติดดาวไว้ให้เลย ETHW นะ ทีนี้นะครับ ก็เพื่อนๆมาเลือกเครื่องที่เราจะเอาไปขุดนะครับ ผมก็จะเอากิ๊กนะ พี่กิ๊ก2060 นะ ที่ไป ขุด Auto Lycos อยู่นะ Auto Lycos ผมนี่ก็คือแบบ รายได้ตกต่ำมากนะ คือขุดไปอย่างนั้นแหละนะ เข้าไปใน flight sheet นะครับ แล้วก็ run กันเลยนะครับ อันนี้เลยนะ ที่เราติดดาวไปแล้วเนาะ ETHW นะครับ ก็กดยิงไปเลยนะครับ มา เรายิงเรียบร้อยเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้อัปเดต driver หรือจะอัปเดตระบบก่อนก็กดได้เลยนะครับ อันนี้นะ ตรงมุมตรงนี้นะครับ เนี่ยไอ้เหลืองๆเนี่ยกด force upgrade แล้วก็กดอัปเกรดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองขุดดูก่อนนะ ว่าไหวหรือเปล่าเนาะ ทีนี้เปิด shell นะเพื่อนๆกด Hive Shell Start นะครับ จริงๆพอขึ้นพัดลมแดงๆอย่างเงี้ย แสดงว่ามันวิ่งแล้วแหละนะครับ มาดูสูตร overclock ดีกว่านะ overclock ตัวนี้เนี่ยก็ เรียกว่า มันเป็น ETH เนาะใช้ตัวธรรมดาเลยแหละเนาะพอ 1,050 เมมอยู่ 2,200 นะ น่าจะขุดได้แหละผมว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็มาคลิกตรง Hide Shell ตรงนี้นะครับ กด เปิดหน้า shell ขึ้นมาก่อนนะ ดูว่าเฮ้ยมันขุดหรือเปล่านะครับ พิมพ์ว่า miner นะ เรียบร้อยอ่ะถ้าอย่างนี้เนาะวิ่งแล้วแหละนะครับ ก็มันก็จะเป็น เรียกว่าการขุดเหมือน Ethereum ปกตินั่นแหละนะ คือจริงๆมันคือ Ethereum นั่นแหละ แต่แค่เป็น chain เก่านะครับเนี่ยนะ ตัว 2060 ผมก็ยังวิ่งอยู่ 33 ประมาณนี้เนาะ อ่ะเอาเป็นว่า ก็ ต้องลองดูนะ ว่าจะได้เหรียญกับเขาหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้เลย ซึ่ง จริงๆในตัว mining pool stat เนาะมันก็สามารถคำนวณรายได้ได้ประมาณหนึ่งนะเนี่ยนะ ถ้าอย่างของผมเนี่ย 264 hash นะครับเนี่ยนะ 264.5 นะครับ ก็ลองมาคำนวณใน mining pool stat กันดูนะ อยู่ทางด้านล่างๆเนาะ เนี่ยนะ เดี๋ยวผม refresh ทีนึงก่อนนะ อ่ะ refresh หน้าใหม่เรียบร้อย ลองนะ ลองกดดู 264.5 เนี่ยนะ จะได้ต่อวันเนาะ จะได้ 0.76 เหรียญนะครับ earning oh no อยู่ที่แค่เนี่ยนะ เรียกว่า 1 ดอลเองเนาะ น้อยจัดนะ เพราะว่าตอนนี้ ดูนี้ก่อนนะ ดูความพุ่งกระฉูดของดิบมันก่อน มันพุ่งแรงเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าลองนะ เรียกว่าเปิดก้อมแก้มนะครับ เพราะว่าอย่างค่าไฟอย่างอันเนี้ย วันหนึ่งก็ตกประมาณ 80 บาทอะ 80-90 บาทเนี่ย ผมพอไหวนะ ผม ไปเทรดเหรียญเนี่ยก็น่าจะได้ค่าไฟเครื่องนี้อยู่นะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะลองขุดเล่นๆไปก่อนนะ อันนี้นะ ก็ไปขุด Ethereum Pow นะ เนี่ยตอนนี้เนี่ย accept share ขึ้นมาแล้ว 3 accept แล้วนะ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยว ลอง copy เลขกระเป๋านะ ไปเช็คใน 2miner กันนะครับ โอเค เปิดหน้าเว็บมานะ 2miner.com เอาเลขกระเป๋าวางเลย ตูม ดูซิว่าได้หรือเปล่า ได้นะ มัน detect ว่ามันเป็น ETHW นะครับ เนี่ยนะ แรงขุดก็เริ่มเข้าแล้วนะครับ เรียบร้อย ผมว่าก็ น่าจะพอลุ้นนะอันนี้นะ แต่บอกเลยว่า ค่า diff นี้น่าจะกระฉูดนะครับ Ethereum Pow นี่นะเพื่อลองดูในหน้าจอนะครับ ว่า แรงขุดพุ่งจูดนะครับเรียกว่าโอ้โห คนให้ความสนใจมากนะครับ อ่ะมาดู ค่า diff อยู่อะค่า diff ก็ยังกับกราฟราคาเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ขึ้น1ลง2ไม่ใช่หยอกหยอกนะอันนี้เนี่ยก็ ทำเรียกว่า all time high แล้วนะครับลองขุดกันดูนะอันนี้ก็เป็นท่าหนีตายอีกท่าหนึ่งนะอ่ะบางคนก็เอาแรงเนาะไปขุดโซโล่นะครับซึ่งผมบอกเลยว่า เรียกว่าบาดเจ็บนะเท่าที่เคยลองขุดโซโล่มาเนี่ยเมื่อก่อนมันโซโล่ไหวนะแรงขุดก็พอมีประมาณหนึ่งไปหาเหรียญแปลกๆนะโซโล่เนี่ยเรายังเป็นเจ้านะเรียกว่าเกิน 10% ของแรง Nicehash ทั่วโลกนะก็สามารถไปลองโซโล่กันได้แต่ว่าพอน้อยกว่านั้นเนี่ยมันเหมือนซื้อหวยนะผมเองไม่ได้เป็นคนซื้อหวยถูกอะไปลุ้นยังไงไม่เคยได้ดีกว่าขาดทุนซะส่วนใหญ่นะครับประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้เหรียญมันโอนเข้ามาก่อนนะ ลืมบอกไปนะ เดี๋ยวตอนท้ายมาดูตรงนี้นิดนึงนะพอเราเข้าไปในตัว 2miners เช็คเหรียญตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับกด Account Setting ดูก่อนนะครับ นี่นะ เขาบอกว่าถ้าเราจะแก้ไขเนาะให้ไปเอา IP address ของ ที่บล็อก2060 กิกนี่แหละนะ เป็น IP address เนาะเอามาใส่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย minimum payout ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 0.1 Ethereum เปล่านะครับประมาณ47บาทนะถูกมากนะขุดให้ได้ก่อนเถอะนะเดี๋ยวจะดูว่าเมื่อไหร่มันจะโอนนะ โอเคแล้วถ้าเมื่อไหร่มันโอนแล้วก็เดี๋ยวผมจะขุดไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าขุดไปแล้ววัน2วัน3วันเนี่ยไอตัว ที่ profit ที่ได้เนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่านะครับคุ้มจริงไหมวัตถุไมตรงไหม mining pool stat ตรงไหมประมาณนี้เนาะท้ายคลิปเนี่ยผมขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าเริ่มมีเรียกว่าเห็นแสงของจุดสมดุลแล้วกันเนาะก็คือ Ethereum Pow เนี่ยมีความแบบว่าในวัตถุไมเนาะมีความแบบเฮ้ยขุดแล้วพอดีปิ่มๆค่าไฟนะครับหรือใช้ขุดตอนแค่ TOU เนี่ยก็ cover ค่าไฟพอได้อยู่นะครับ ก็คือขุดแล้วเนี่ยคุ้มกว่าเอาเงินไปซื้อเหรียญประมาณนี้เนาะก็เปิดเครื่องขุดก็โอเคอยู่นะแต่ว่าคุ้มนิดเดียวนะจึงเดียวจึงเดียวจึงมากๆเป็นข่าวค่อนข้างดีนิดนึงแล้วกันเนาะว่าเริ่มมีแบบแนวโน้มที่โอเคขึ้นอ่ะทีนี้นะครับก็วิธีการขุดนะหนึ่งเลยนะครับเราต้องไปหากระเป๋าก่อนนะ อย่างในนี้ผมเอา gate.io นะถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่มี Account นะครับก็ สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับอันที่2เนาะ pool เนาะผมไปขุดใน 2miners นะ 2miners เนี่ยก็คิดว่าเป็น pool ที่ตอนนี้แรงขุดเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ รายได้ก็น่าจะคงที่ที่สุดนะครับบล็อกออกเรื่อยๆแต่ว่าหารกันเยอะหน่อยอ่ะอันนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้ละกันนะครับว่าขุดแล้วคุ้มขนาดไหนหรือไม่คุ้มเลยไม่ควรดีกว่าอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวเทสให้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับท้ายคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม เสียงไม่มีแล้ววันนี้ขี้มูกตันเลย